มีแขกพิเศษในค่ำคืนนี้ครับกับเจ้าของผลงานเพลง เพลงอะไร เพลงอะไร
ใคร
รู้ไหมเพลงอะไร
ใคร
ไผนี่
ใคร ใครสิขึ้นมา
ไผ ผู้ใดมา
เกินลูกเกินท่อนหูตัวไหน ป้ามวนครับมวนแน่สุดยอดเลย
โอ้ ย
ยังบ่ได้เนาะ
จงไว้ล่ะ จงไว้ลองให้เพื่อนลอง
ได้ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่โอ้ยขาข่อยขาไอ้ข่อยเข้าละ
นะ เดี๋ยว เจ้าของผลงานเพลงไอ้ผู้คนถือหักอยู่ใส ผู้ใดเอาเล็กน้อยนางถวยอยู่หลังลานกว่ากุ้งหอมมาขึ้นมาเด้อ บักลา
เป็นเล็กน้อยล่างถ้วยทีมนาตาพอดีปันไหนแต่หำใหญ่แห้งครับผม
ลา
สวัสดีครับ
ลา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลา
ครับ
พอเรื่องทำแม่นี่แม่บ่เชื่อ
แม่นบอกครับ
ทำแม่บ่ได้จับแม่สิบ่ยอมเด้อ
แม่ ลูกเด้อลูกเด้อ
ครับผม
นี่อันนี้คือเจ้าของผลงานเพลงนี่แม่
ครับขอบคุณครับ
สิได้ฟังบ่เนี่ย
ท่านเล่นได้มั้ง ได้
โอ้ยเล่นได้ละน้องเลยเล่นทุกกระดองโอ้ก็สิบ่เข้าใจพร้อมแล้ว
ได้ ลิขสิทธิ์กับพ่อใจ
บ่ใจ
ครับผมกระสันมืออื่นเตรียมรับหมายได้เลยครับผมเจ้าผม
เอาจังซี่
ครับ
มื้อนี้ขออนุญาตให้ลองนะครับน้องอยู่นี่เด้อไอ้เด้อให้น้องแจกน้ำจักหน่อย
โอ้ ได้โอ้ ครับครับอันผมขออย่างนึงเลยว่าครับ
ขออย่างอ่ะ
คันลองน้ำกันอันนี้ต้องแบ่งครึ่งนะครับ ครับ
ขันอยากได้ขอคนเสือขาวๆมันอยู่นี่
นี่บอก นี่บอก
นี่ล่ะเจ้าภาพใจสปอร์ตห้องมือนี่
นี่บอก โอ้ เจ้ามาโมทนาน้องเป็นปัจจัย1,000
แม่
บาทก็ได้ค่าดีๆตัวเจ้าได้ปอนมา เอาเสียให้จักไปเท่านั้นแหละ เจ้ามาโมทนาน้องเป็นปัจจัย 5,000 บาทก็ได้ค่าดีๆตัวเจ้าได้ปอนมา
นี่คือพ้น
มาครับ
ต้มมาโลดเราต้มง่ายนี่ดอกแค่อันนี้นะ
แน่นอน
เราต้มง่ายนี่ดอกมันต้องลองเพลงมาแล้วก็หลงละเริ่มแล้วล่ะหลงไหลแล้วล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
หนึ่งใบ
ไปแน่
สอง
อันนี้ ถือไว้ให้ยัง
สองใบ
ครับ
สามใบ
สามโอ้
สี่ใบ
ครับผมว้าว
ห้าใบ
เอาละ ได้ค่าเหล่าวันนี้แล้วพ่อ
เดี๋ยว
ครับ
สีมาลองเพลงเดี๋ยวหาพันก็คุ้มค่าด้วย
ได้ป่ะ
200ผลงานเพลงไหนบ้าง
โอ้ ยังไม่ได้ลองสอดแจ้งหมด
ไอ้ว่าคนที่ทำผลงานเพลง
ไอ้บอกว่าทางนี้
กับหมอลำหนึ่งผลงานเพลงไหนบ้าง มันไหนมาเราก็ห้องมาละ
ครับได้ ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
ครับผมเอาฝากก็เกี่ยว
ครับบอผม
เอ้ยแพงตัวน้อยต่างกันไม่เกี่ยวเราเลยเนาะ
แพงของเงินในกระเป๋ากับแก้วเราเนี่ยนะครับผม
มากับเจ้าของเพลงครับผมอาจารย์ว่า